เด็กเสียใจค่ะครูน้ำตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เด็กกำลังอ่าสอบได้รับผลสอบใช่ไหมคะครูน้ำแล้วไปสอบเขาผิดหวัง
อืม อ่า อืม
หรือบางคนคะแนนตกหรือไม่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเสียใจหนักมากจะทำยังไง
ใช่ใช่ ที่จริงผิดหวังหรือว่าเสียใจเนี่ย เขาอาจจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆก็ได้แล้วอ่ะสมมติว่าสิบหรือว่ายี่สิบข้อผิดแค่ข้อเดียวก็เสียใจได้
อืมค่ะ อืม
หรืออย่างในประเด็นที่คุณครูโบลิ่งพูดใช่ไหมคะว่าเขาไม่เก่งเลยพอไปสอบเขาก็ทำได้ไม่ผ่านก็เสียใจ
ค่ะ อืม อืม
ใช่เนี่ยจะเห็นว่า ทั้งสองทั้งสองกรณีเนี่ยแตกต่างกันลิบลับเลยแต่ว่าผลลัพธ์ทำไมเหมือนกันคือเสียใจ
ค่ะ อืมเสียใจ
ใช่ไหมคะอ่ามันก็สามารถแก้ไขได้หรือว่าคนที่สามที่แบบได้กลางๆมันคือไม่ตรงกับความคาดหวังเขาคือสอบผ่านแหละแต่ก็ไม่ได้คะแนนดีแล้วก็ไม่ตก
ค่ะ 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 อืม
ก็อาจจะเสียใจได้อะทั้งทั้งสามกรณีสามารถเสียใจได้หมดเลย
ค่ะเสียใจได้ ค่ะ
แต่ถ้ามีวิธีการทางจิตวิทยาที่ถูกค่ะมีวิธีการสอนที่ถูกทั้งสามกรณีจะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนมุมมองใหม่เพื่อให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็พัฒนาขึ้นไปได้ค่ะก็คือการที่ชมตอนที่เขาทำสิ่งนั้นๆอยู่ค่ะไม่ได้ชมแค่ผลลัพธ์เช่นสมมติเขานั่งอ่านหนังสืออยู่หรือว่าเขานั่งทบทวนอยู่ให้ชมณขณะนั้นเพราะว่าเขาจะมีความสุขณขณะนั้นเลยใช่ไม่จำเป็นต้องไปสอบแล้วได้คะแนนถึงจะมีความสุขค่ะก็คือ
ค่ะ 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 ณ ณขณะนั้น อืม
แค่นั่งอ่านหนังสือก็มีความสุขได้เพราะพ่อแม่มาให้รางวัลคือคำชมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแค่แบบมองตากอดหอมหรือว่า
ค่ะกอดอืม
อ่าบางคนอาจจะให้สติกเกอร์หรือให้ของขวัญที่เขาอยากได้
ค่ะ
เห็นไหมคะยังไม่ต้องมีผลลัพธ์เลยก็มีความสุขได้แล้วก็คือสามารถนั่งอ่านหนังสือนั่งทบทวนการบ้านก็สามารถชมลูกเขาให้ชมที่การกระทำชมณขณะนั้นค่ะไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ไปชมที่ผลลัพธ์อย่างเดียว
ผลลัพธ์แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะคะครูน้ำถ้าเราแบบว่าผิดหวัง entrance ไม่ติดที่มหาลัยนี้เด็กโตขึ้นมาสอบไม่ติดมหาลัยนี้ทำยังไง
อืม เอ่อเด็กโตขึ้นมาใช่ไหมคะ อืม คล้ายๆกันเด็กเด็กโตที่สอบเข้ามหาลัยไม่ติดถ้าเขาได้โดนปูพื้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะอุ้ยฉันทำเต็มที่แล้วฉันดีใจแล้ว
อื ม
แล้วเขาก็ก้าวต่อไปเร็วค่ะว่าเขาจะสามารถยื่นที่ไหนได้อีกที่มันก็ดีเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยคุณคุณครูโบลิ่งอย่าชมที่ผลลัพธ์ชมที่การกระทำคราวนี้พอเขาได้ข้อนี้ไปแล้วเขาอาจจะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆปรับพฤติกรรมเขาให้ทำเหตุการณ์ก่อนที่จะเจอผลลัพธ์ได้ดีขึ้นมีความสุขขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ชมตอนที่เขาทำเนาะชมการกระทำเขา